สะออนเด้ ข่อยซ้อนผักเองบ่อยากงาม
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน FC ทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J ศรี อีกรอบที่สามพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าจ้า แต่ว่าตอนแลงๆ มานี่หากินใต้น้ำนะคะ ตอนเที่ยงกินใต้ดิน พากันไปสอนกุ้งมาพี่น้องเอ้ย แต่ได้พอแจ่วนี่ละจ้า นี่ สิได้มาเลือกจักขี้หญ้าขี้ยุกจักหอยปลาแหลวอันนั้นก็ได้
เลือกก่อนบัดนี้
มา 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 แล้วเราจะทำยังไงกินมันถึงจะคู่แค้วกัน ฮะ เราจะป่นหรือว่าเราจะอะไร
สิพอกินบ่เลย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เลือกกุ้งค่ะ เลือกกุ้ง เลือกกุ้ง
แต่แล้วมันเป็นหกตอนเนาะ
อันนี้ อันนี้นะสิต้มหัวปลารสซูริโอกิน โอ้ย มันบ่ได้ดิ
ปลาริโอสองคน
สิต้มจังได๋ให้มัน
หัวปลารสพันตัวเดียว
เออ แม่น
ปลารสเหลือตัวเดียว ปลาริโอพันสองคน
ต้มหัวปลารสแล้วซื้อ
คาบนี้ก็ฝากท้องที่บ้านบ่าวเอื้ออีกรอบพี่น้องเอ๋ย มื้ออื่น
ตูดอย่างเดียว
มื้อนี้ตูดกินบ้านบ่าวเอื้อ มื้ออื่นจังไปตูดกินบ้าน J ศรีนะคะ เปลี่ยน
ก็บ่ได้ดำหลายดอกเฮ้ยนะ
เปลี่ยนนะคะ แต่วันนี้ขาดตุ้ยๆ นะคะ ตุ้ยๆ ไปซ่อมมัน ไปแซมมันค่ะ
กินข้าวเฮือนกัน
หมาลกมันนางถิ่มเบิด
เบิดแล้วก็ไปดำซอยกันคือเก่า
หอยตาแดง
มองเห็นเนาะหอยนะ
ตาดำน่ะ
เออ แม่นเอาไปปล่อย
จะแม่นว่า
มันออกแม่แพร่
โตใหญ่ หอยหยังซ้ำหอยเรือนี่พวก หีสวดปรู จะเป็นหีสวด
สิปล่อยอยู่ สิปล่อยให้มันโตใหญ่ๆ
ขอบคุณค่ะพี่นาง
แต่ว่ามันมีอยู่สอง
น้าเอาแพ้ออกมาก่อนนะ
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดแบบต้มกินกับ
บ่หลายเท่าบ้านบ่าวน้ำ บ้านบ่าวน้ำนี่ไปขัวหอยอะเนาะ มื้อน่ะ
อีหยังเฮ็ดแนวใดบ่
เฮ็ดแนวใด
ก็เรียกว่าใส่กระซ้ำที่มันมีน้ำมันจึงได้ส่วน แล้วขึ้นมาเลือก
โอ๊ย
จัก
ก็นั่นแหละ
เอา เอาน้ำบ่
เอาน้ำ แต่ว่า โอ้ย พี่น้องมันคือต่ำแท้ เออ เลือกกุ้ง เลือกกุ้ง
เป็นแต่กินเนี่ย
ข่อยคือสีขาวแท้เอ้ย ข่อยคือสีขาวกว่าหมู่
ก็ขาวไง ก็ดีแต่ว่า
มันเป็นไปบ่ได้
ก็ดีตัว
ปกติข่อยดำกว่าหมู่
จับปลารสแล้วก็ได้
จ้าให้มันได้เฮ้ย
ขอไฟหน่อยจ้า
นี่เขาเห็นอันนี้ เขาเห็นอันนี้ เขาจับ
ขอไฟหน่อยจ้า ขอแสงเพิ่มหน่อยจ้า
ขอแสงบ่ะ แสงพระอาทิตย์จงเปล่งมา
เอา เอาสิ
เอ้ย บ่เอื้อ
โอ้ มันแตกอยู่แล้ว
แม่นบ่
เจ้านี่ก็ได้
ทำลายข้าว
กำลังสิบอกว่าเดี๋ยวซื้อมาใหม่
บ่ มันแตก
ทำลายข้าวของ
เจ้านี่ก็ได้
ของอีกแล้ว
ไม่เอาไปปล่อยอันยวน
อยู่เนาะ
เนาะ
ไปปล่อยดูเนาะ
อามาตัวสิปล่อยนะ
ข้าวเหนียวมันคือหลายแท้
ตอนสอนคือยังไงตัวใหญ่ๆ
ซิวบ่ต้องบ่
มันบวมน้ำบ่จัก
เอาโลดเด้อ เอากิน
บ่ต้องใส่ขี้บ่
โอ้ย ใส่เนี่ยจักหน่อยก็ได้
ใส่มาเฮ้ย
หักแม่ไข่ได้
เสียดายขี้มัน
เอาบ่ใส่
เสียดาย
มันก็คมนะเธอ
น่ะ
เสียดายเฮ้ย คมก็บ่ค่อยแห้งดอก
บ่แม่นนั่น บ่พอขมบ่จ๊ะ
เฮ้ย คันเอาบางกุ้งไปใส่นะ มันงามได้
อยู่เฮ้ย
กุ้งนะ เฮ็ดอุสู้อ่ะ บ่ได้มีเหยื่อ บ่ได้มีหยัง
ก็เฮาก็อยากสอนเลยเนาะ แต่ใส่แต่ตุ่มผัดบ่ได้เห็นตอนเฮานั่นขึ้นมาน่ะ
ใส่ตุ่มคือเกี่ยวพันลาเนาะ
นี่ของเฮามีสิทธิ์
ไปใส่แบบมันบ่ได้มีขี้เหงื่ออีหยังหั่นนะ
งามเลย
เออ มันงาม
นี่แต่ตัวน้อย
ลองเอาไปใส่ไว้ที่
อันน้อยๆนี่ขี้คร้านจะเลือกนั่นนี่แหละ คันบ่หลายคนแฮงเลย
ก่อน
สิไปปล่อยลงหนอง ตัวใดมันบ่เอาก็ได้
เด็กสิตรงนี้เลย
นี่สิตัวนี้
มันสิคืนอยู่บ่
เออ เบิ่ง
คืน กุ้งมันบ่ได้ตาย
มันคือเหงาแท้
นอนที่นี่
นี่นะ มันเหงาแล้วหลับตาซึมๆอยู่ มันให้คุณตามันสลัว
อันนี้มันว่าเนาะ
ปล่อยลงหนองมาให้ลีโอมางมก่อน
เจ้าว่าซบตากับกุ้งบ่
ปีนี้เจ้าสิเอาปลาจักทง
ฮะ
ปลาสิเอาลงจักทงเจ้าว่า
จะเอาปลาหยังลง
โอ้ย
เราสิเอาปลากัดลง
กับปลาบู ปลาเข็งเนี่ยเนาะ
เออ ว่าถ้ามีเอามาลงเลยเด้อ
เราสิเอาปลาเก๋าพุ่น เราเอาปลาเก๋า
แซ่บได้
เฮ้ย เอาปลาเก๋าปลากระพงพุ่นมาลง โอ้ย
เอาปลาตัวมันกัด
แล้วก็เอามาเฮ็ดเทาะหยังว่าน้ำ
ปลาดูดฝุ่น
ปลาดูดฝุ่น
ทำไมอย่างนี้
พี่น้อง ปลาเก๋าปลากระพงปล่อยในหนองได้บ่ สัตว์ทะเลครับ
มันปลาน้ำเค็มบ่
มันอาบน้ำก่อน
ปลากระพงนี่น้ำเค็มหรือน้ำจืด
คือว่าเขาเอาเกลือใส่นะ ข้อยเห็นเขาอัน เวลาเขาสั่งปลามันน่ะ แม่นบ่พี่น้อง น้ำเค็มกับน้ำจืด
บ่ได้สังเกตว่าอันเวลาเขาลงปลาอยู่
ปลาเก๋าปลากระพง ปลาน้ำเค็มหรือน้ำจืด พี่น้องบอกแม่ค่ะ
ปลาเก๋า
ขายเป็นขีด
ปลาทะเล
ขีดหนึ่ง ห่วย ขีดหนึ่งใช้ 40 บาทบ่
กระพงกับสิทะเล
เออ กุ้งขีดหนึ่ง 40 บาทเนาะ แม่นบ่ ที่เขาขายตามรถน่ะ
จ้า
ถ้วยน้อยๆ น่ะนะ
อันทีมงานนี่นะ คันได้เข้าเฮือนใดและคันบ่ค่ำแล้วบ่ได้เมือจ้า สิประมาณนี้นะคะ ตูดกินเจ้าอยู่หั่น
เจ้าบ่เบิดเขาบ่เมือ
คันกินเบิดก็เบิดแล้วบ่เฮ้ยแนวกิน ถ้าสิกินหยัง เออ หารายการเลยซั่น ก็หาอยู่หากินเนาะ ก็หม่นอยู่ซั่นแล้ว เฮ็ดได้ซะ เออ เสียดายเด้ โอ๊ย ย้อนนั่น โอ้ มาสอง ปลาซิวน้อยนี่บ่เอา มันซิดไว้ให้มดแดงไฟหามไปกิน จักสิกินอีหยังพี่น้องเอ้ย ตื่นยุบโลด อันที่คอมเมนต์ FC อันคอมเมนต์มาว่า วันเกิด อยากให้มีการฆ่าเลยว่ะ สิได้ยกเลิกเป็ดบ่าวน้ำอีกนะคะ ใครแต่
สั่งเอา
ใครแต่เฮาบ่ทันได้โอนเงินเนาะ ถ้าแม่นเฮาโอนไปแล้วพอแฮงละสิปอ
เอาที่เขาเฮ็ดแล้วเป็นซีนมาแล้ว
<laughs> เฮาเอาแบบสำเร็จนะ แต่ว่ามันแพงได้ ตัวน้อยๆก็ 200 กว่าบาท เป็ดแม่นะเขาคั่วแล้วนะ
กินหมู
ค่าคั่วเขาอีกเนาะ
หมูก็บ่อยาก จะเฮ็ดจั่งใดหมู
เฮ็ดหยังเนาะ ซุหมู่กิน
เขาคือจากว่าซื้อ
อุกอ่าง เอ็นซื้อหยังมา คืดยาก เสียบ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเสียบหยังข่อยว่า ให้
หมูมะนาว
ป้าเราเอานั่นลงมาให้ แล้วเอาลงมาให้
ตำบักหุ่ง
เออ เสียบแล้วก็ตำบักหุ่งแบบตำตีนหยังนี่ก็แซ่บ
วันเกิดเลี้ยงตำบักหุ่งหมู่นะคะ
เลี้ยงตำตรงตำตีนจังซี่
ว่าบ่ได้จัดก็ซ้ำว่าจัดคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
งานไม่ใหญ่แน่นะวิบ่
เนาะ ก็ว่าบ่จัดอยู่ ปากเว้าก็ว่าบ่จัดอยู่ ก็มีเอื้อยเพิ่นก็ถามมาว่าจะจัดไหม ก็มาน้องมาแน่งนี่แหละพี่วะ แต่ว่าเพิ่นสิให้มาน้องมาแน่ง <laughs> แต่ก็ขอบคุณค่ะล่วงหน้า <laughs> อะไรอะ ทำไมยังเหลือแต่ปลาซิวน้อยเธอบาท โอ้ย พี่น้องนับโตกับครู คือจะว่าตอนสอนคือว่าได้อยู่ ตายไวเลยได้ขนาดอากาศร้อนวันที่สอนแค่นั้น ขี้เหงื่อนะมันหลายกว่ากุ้ง
ใส่น้ำหลายๆ แล้วก็ห้ามจ้ำหลาย
ห้ามคุย
ตำนะเฮ้ย ตำเฮ็ดแจ่วเนาะ เนาะ
แจ่ว
ตำเฮ็ดแจ่วให้สีเข้มๆ ไว้
คนละ ตำเอามันจังได้ มันเพราะว่าเฮาคนหลาย
กุ้งมันน้อย
เออ ตำแล้วก็ค่อยจ้ำเอา
ยอมกินแน่
ยอมกินอย่าจ้ำหลาย
ยอม จะสั่งให้ยอม คันยามเพิ่นนั่นของกินมันบ่หลายแล้วก็ให้ยอมตลอดเลย เดี๋ยวค่ำๆ เมื่อสิซื้อของใส่บาตรมื้ออื่นค่ะ ทำบุญวันเกิด วันเกิดของเราคือวันเจ็บปวดของแม่ค่ะ ก็จะทำบุญใส่บาตรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ค่ะ มื้ออื่น ตื่นแต่เช้านะคะ หนูลีโอ ก็ต้องลงไปใส่บาตรกับซัน
ไม่ใช่วันเกิดฉัน
บัตรสิว่า จำไว้นะ
เจ้านี่ยามีกับยาวันเกิดนี่ยา ว้าย จะมาแย่ตาแท้ค่ะบ้านนี้ เรียนดี ไปบอกขอแสงได้แล้วมานี่ อ้าว
แสง
ออร่ามาบ่บาดนี้
ชูสองนิ้ว เร็วๆ เซลฟี่
เซลฟี่เหรอ
เซล
เซลฟี่ใส่แสงตะเวน แสงตะเวนจ้า
FC บอกว่าอยากเห็นหน้าบ่าวลีโอสองชัดๆ เออ เอาหน้าให้ดูหน่อยหน้าเป็นยังไง
เห็นอยู่
ผมเข้าปาก เอาผมเข้าปากก่อน
ผมหน้าม้าเข้าปาก ติ๊ดตุ๋ย
เล่นกล้องหน่อยค่ะ
ติ๊ดตุ๋ยก็ไม่มา
โอ้ย นั่นก็ไปเฝ้ามันนั่งแล้ว ก็ยังว่านั่งหมา
หมาบ่
เฮาอุตส่าห์บอกเพิ่นเมื่อวานเนี่ยว่าสิเอาข้าวปุ้นไปตำ ตอนแรก
นั่งก็เลยโอ้ย ได้ปลูกมันสองรอบ ซ้ำสิได้สองซ้อนสองเด้งเท่านั้นแหละ
ต้องเอาตาข่ายไปดัก เอาตาข่ายไป
นางอุตส่าห์
โอ้ยโทษ เอาตาข่าย
แต่งตัวสวยไทยหน้าเพราะว่า
แต่งตัวสวย
เอ้า เมื่อวานนั้นนางใส่สูทสีม่วง อันไหนสีม่วงอ่อนน่ะนางอะเด็ก
เฮาบ่ได้เอามันมาเลยตัวน้อยๆเนาะ เฮาก็บ่ได้เก็บเอาคือเก่า
โอ้ย คือมีแต่อันนี้แท้
มื้อนี้เป็นหยังคือปวดหัวแท้วะ
มีแต่ตัวน้อย
ปวดหัวแท้วะ
ยาแล้วบ่
กิน 2 เม็ดแล้ว แค่ปวดไง
ปวดโรคประจำตัวนั่นน่ะ
บ้า เขาบ่ได้เอามาเป็นโรคประจำตัวเด้อ
เวลาปวดยามใดก็มันสิกินเลย
จะให้มันเป็นแนวใดก็ปวดหัว หมอน้อยๆนะบ่
บ่ว่าสิไปให้ฮอดบ่
เออ เด้นะ นั่นเธอเข้ามาอีกนี่
บ่ให้
บ่ให้ ต้องได้ตามเนาะ
บ่ให้เราไปเล่นนำหมู่ ว่าเราอยากไปเล่นนำหมู่
นี่เขาบ่พาไปเล่นวะ
เด็กน้อย
แต่ว่ามันเก็บกดหรือเปล่า
เด็กน้อยแบบว่า ถ้ามันเจอหมู่มันแบบมันร่าเริงได้
อันนี้แบบสิใส่แต่
คือคนอยู่ในบ้านนะ โอ้ย หลานออกมาแบบมาเล่นนำหมู่นำพวก ตามตีนะเฮ้ย มันก็ใหญ่แล้ว อีนั่นแล้วก็แบบว่าโฮงเฮียนก็บ่ได้มันเข้า เด็กน้อยมันมาเจอหมู่เนาะ มันก็อยากเล่นนำหมู่แม่นบ่ล่ะ มันบ่อยากกลับ เพราะว่าเด็กน้อยแบบ
มันถือ
ให้มันอยู่แต่ในกรอบจังซี่หั้นนะ แบบบ่ให้ไปเล่นนำหมู่ บ่ให้ไปเล่นนำพวก โอ้ยเนาะ
เกินไป
เออ
ว่าคันข่อยโตด คันข่อยโตดออกนี่มันสิเป็นตาฮักคือตุ้ยๆบ่
ได้เลยค่ะ
คือนานแล้วแต่เฮ้ยคือว่ากุ้งสิน้อย
มันบ่ได้น้อย มันหลาย แต่มันตัวน้อย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆนะคะ
ตัวโล่งจังเลย เลือกออกมาเลือกกลางแดนไปนะคะ
เห็นหน้าเลาแล้ว แล้วก็เลาสิขึ้นกรุงเทพฯแล้ว ไปทักทายเลาได้ ถ้าเจออยู่ขนส่งก็ได้
ส่วนนางอำมาลาผัดช่วงนี้ผัดเฮอแอใหม่อีกแล้วพี่น้อง คือเป็นกูนอนม่วนนอนดี นอนผ้าห่มรวมจิกหัวจิกตีนแล้วก็บ่ออกแต่ห้องอีน้อย
คือเฮาอะ ถ้าคนบ่เคยนอนแบบนี้นะปานใด แบบถ้าอยู่เฮือนก็ โอ้ย สิไป
ก็บ่ได้โพนางว่า
บ่แม่นสิอยาก
นางไปขึ้นบักตาลกับบักตาลก็จักเป็น
อยากไปหาหมู่ กระแดง บ่ได้บ่ได้นะ มื้อใดบ่ได้ไปไส โอ้ย อึดอัดอีก
เขาอยู่บ้านในเต้ ต้องหาทางไปแล้วนะแต่ละมื้อ คันอยู่บ้านเขาใจขาด แต่กี้คันบ่ได้มาทางพี้กะ อยู่บ้าน เข้าไปเฮือนหมู่อยู่บ้าน บ่ได้เคยอยู่เฮือนอีหลีนะ
ไปอยู่แต่นา
อยู่บ่ติด
นอนนาเลี้ยงไก่บ่
ไปอยู่แต่นา
บ่ อยู่น่ะ กินฮอดหมู่คือเก่า
อ้าว แต่กี้บ่ได้มีหมู่
เอา เฮาก็แต่กี้บ่มีคนคบบ่ เป็นหยัง
เออ บ่มีคนคบ
เออ
เจ้าอย่านำสูตรข่อย
นางโอก็บ่มี เออ บ่มีคนคบ
บ่แม่น บ่มีคนคบ เฮาบ่ได้อยู่บ้านนี่ล่ะ
บัดฉันพาว่าอยู่เมืองใดไปก็เขาก็ฮู้จัก
จักเพิ่นบ่ แต่อยู่สวดสวด
คือเขา ข้อยฮู้จักเขาอยู่ ข้อยบ่จักเจ้านี่ เฮาน่ะบ่ฮู้จักเขา แต่เขาฮู้จักเฮาอันนี้ เฮาก็คนงามเนาะ ดังได้เนาะ
เฮ้ย สีกระเป๋าเจ้าบ่มีกระไฟบ่
ว่าเขาบ่ได้สูบยา เขาสิพกมาเฮ็ดหยัง
มันเฮ็ดแต่มันความใส่รถกับไฟปล่อยบ่ได้
ปล่อยบ่ได้
เดี๋ยวให้มันใส่เกลือมันไปซื้อก่อน
ไฟแช็กก็มีบ่
ไฟมีไฟแช็ก ไฟดูดบุหรี่ ไฟดูดบุหรี่
บ่มีแหละ บุหรี่ก็เขาสูบแต่บุหรี่ไฟฟ้า
อันตะกี้อะ
โอ้
ข่อยอะพกไว้ แต่ว่าตอนนั้นข่อยดังไฟหนึ่ง
แต่ข่อยสูบมานะบ่
เออ
เซาสูบมาแล้ว
ตอนนี้เซาแล้ว
เซาสูบแล้ว
ตะกี้ข่อยแล่นสูบ
กินเอาเดี๋ยวนี้ กินเอาแบบคือกินยานะ แบบเอาน้ำรองตาม
น้ำรองตาม โอ้ย มื่นตีนในขนาดนั่งตั้ง เขาเจ้าผู้นั่งย่อแฮง
ท่อน้ำกุ้งตัวน้อย
ถ้าตัวใหญ่เลยแล้วเลยได้บอกเลยแล้วแต่เฮิงน่ะตัวใหญ่
ตัวน้อยน่ะมันแซ่บโอ้
อ่ะอีกแล้ว
เนาะแม่น
จะมาเบิ่ง
เอาไปเกลือเป็ดแล้ว
นอกจากว่าให้เป็ดน้อยเจ้า
แต่ว่าอยากได้หมากหอยหลายๆเลยเนาะ
อันแซ่บนะมันแซ่บอยู่ แต่ว่าตอนเลือกนี่ติ
ซ้ำนี่ก็พอแล้วแลงอยู่ดอก มื้อแลงก็มากินข้าวบ่ายเกลืออยู่เฮือน
มันก็ฮ้อนบ่ได้คือปลาแดกนี่แหละ ถ้ามันฮ้อนได้ไปคือปลาแดกนี่ห่วย
คันเฮาหากินหาอยู่ง่ายๆ แบบหยังก็บ่อึดตายอยาก เฮาก็สิบ่ได้ใช้เงินแต่ละมื้อ ก็สิได้หากินต่อ
มื้อหน้าก็สิไปหาหน่อไม้
อีกแหละ อันกับหน่อไม้
ร้านค้าเขาก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
เบื่อบ่พี่น้อง
ได้ปานนั้น
หน่อไม้เมื่อบ่ กินหน่อไม้
สิไปหาซอหน่อไม้ให้เบิ่ง โอ้ เห็นทางไทยเขาไปหาน่ะนะ ตามเพจ โอ้ย ที่มันเป็นตาม่วน
แต่ว่าทางนี้บ่เบื่อเด้อค่ะ หน่อไม้บ่ได้เบื่อค่ะ
ตื่นมาแล้วหาทางไปแล้วเฮา
กินได้ตลอดเว้ย เฮาก็หาทางไปนะ มันหาไปใส่ ไม่อึด
หน่อไม้ หน่อในดินเนาะ
ให้มันอีกจักอาทิตย์
แบบว่าในดินทรายแห้งเนาะ ไปหาตะม่วน
หน่อขาวโอ้ยสวย
ขาวสวย เอามาแล้วก็มาต้ม
ตอนนี้
ต้มแล้วก็เฮ็ดป่น โอ้ย
กินข้าวกับแจ่ว ทำแจ่วปลาร้า
เอาหมูมาแลกก็บ่เอาเด้อหมู
เอาแล้วค่อย
เอาหมู
ข่อยบ่อยากกินหมู กินหน่อไม้กับป่นปลาทูให้แซ่บ
นั่งเลือกกุ้งนี่ก็พอดีคลิปหนึ่งพอดีนะพี่น้องค่ะ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาทักทายหน่อยเถอะค่ะ
มันโตน้อย มันเลือกนี่นั่นนี่
กุ้งน่ะมันโตน้อย
เลือกตัวนี้น้อย
โตน้อย
โตน้อย อะไรได้พี่น้อง โตใหญ่ บ่ใหญ่ มีแต่ลูกมัน เป็นซ้ำ อันนี้ซ้ำว่าฝอย ฝอยอีหลีเลยนี่ ฝอยของแท้
กุ้งฝอย
สิเอาฝอยซ้ำใด กี้นะ กุ้งมัดน่ะนะ กุ้งมัดน่ะบ่
อีตัวดำๆ อะ
ตัวดำๆ แซ่บใด
อยู่ตามห้วยตามคลอง
มาได้เนาะ ยังหลายแท้เนาะ
ไปสอนอยู่คลอง
มาเบิ่งผลงานเฮาพี่น้องเอ๋ย
เฮาบ่เคยไปสอน
โอ้ย นี่เนี่ยมันพอกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย พอกินอยู่ว่าซ้ำในส่วนขึ้นมาอยู่ซั่น
อยู่แล้วอยู่
เออ ก็หลายเติบอยู่นะคะ ก็พอแล้วแลงอยู่ดอก ยามใดก็ว่ายามบ่แม่นยามนี้บ่เข้าไปสอนกุ้งคลองน่ะ
ฮะ สิเบิดยามแล้วล่ะ
ยามนี้แล้ว
ยามฝนเฮาบ่กล้า
ทีแรกบ่เคยไปสอนเด้ ไปสอนกุ้งคลองครั้งแรก
เสียดายเนาะ
สอนสู่น้ำ สอนอันสู่น้ำขึ้นมาน่ะ ทวนน้ำขึ้นมาน่ะ ป๊าด จนจะตายซาวฮ่าฮ่า เขาว่าคือสอนแนวนั้น มันก็ตายแล้วว่าว่ะ อ้าว คันสอนลองโลกนั้นมันสิได้กินบ่ เพราะว่า อ้าว เขาก็สอนแนวนี้ แต่ว่าไปสอนสู่น้ำมันก็เมื่อยตายแล้ว <laughs> จนจะตาย
จะไปสอนอยู่ไส
ที่ทางท่า เอ้ย ทางกงพนัง ทางลุ่มกงพนังลงมาไป เดี๋ยวพี่น้อง อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนนะคะ ตำฮื้อป่น น่าจะป่นนี่แหละค่ะ เบิ่งสภาพแล้วเอาเห็นคือเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี่พี่น้อง ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนค่ะ มาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานตูดกินทั้งวันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ